ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง tenorshare ในฐานะผู้ใช้ WhatsApp พวกเราหลายคนจะสำรองการแชทของคุณไปที่ Google Drive เมื่อคุณต้องการถ่ายโอนไปยัง iPhone คุณจะพบว่า WhatsApp ไม่อนุญาตให้ถ่ายโอนแชท WhatsApp จากแพลตฟอร์มอื่น แต่ยังคงมีวิธีง่ายๆในการถ่ายโอน การถ่ายโอน WhatsApp จาก Google Drive ไปยัง iPhone ด้วย iCareFone สำหรับการถ่ายโอน WhatsApp ก่อนเริ่มต้นเราต้องสำรองข้อมูลก่อน ไปที่การตั้งค่า WhatsApp เลือกแชท เลือกการสำรองข้อมูลแชท ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณได้ลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google และสำรองข้อมูลไปยัง Google Drive แล้ว เมื่อยืนยันแล้วให้แตะสำรองข้อมูล เมื่อการสำรองข้อมูลเสร็จสิ้น ดาวน์โหลดและติดตั้ง iCareFone สำหรับ WhatsApp ถ่ายโอนบนคอมพิวเตอร์ของคุณ ฉันได้ใส่ลิงก์ดาวน์โหลดฟรีไว้ในคำอธิบาย เลือก WhatsApp เลือกการสำรองข้อมูล ค้นหาวิธีการสำรองข้อมูลอื่นๆ แล้วคลิกเลย ป้อนบัญชี Google Drive ของคุณเพื่อลงชื่อเข้าใช้ ในกระบวนการนี้เราให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของข้อมูลของคุณ และจะไม่อัปโหลดหรือบันทึกข้อมูลใดๆของคุณ จากนั้นคุณจะเห็นการสำรองข้อมูลล่าสุดที่นี่ และดำเนินการต่อ คุณต้องทำการตรวจสอบในขั้นตอนนี้ ป้อนข้อมูลของคุณ หมายเลขโทรศัพท์ของแอป และรหัสยืนยัน เมื่อเสร็จแล้ว WhatsApp ของคุณบนโทรศัพท์ Android ต้นทางจะออกจากระบบโดยอัตโนมัติ ตอนนี้คุณสามารถดูข้อมูลได้แล้ว คุณจะเห็นข้อความ WhatsApp ทั้งหมด รวมถึงรูปภาพ อีโมจิ วิดีโอ สติกเกอร์ ข้อความเสียง และลิงก์ จากนั้นเลือกระบบที่คุณต้องการกู้คืน ในครั้งนี้เราเลือกกู้คืนเป็น iOS ดังนั้นเชื่อมต่อ iPhone ของคุณกับ PC ด้วยสายเคเบิล เมื่อรู้จักกันแล้วให้แตะคืนค่าทันที ข้อมูลจะถูกสร้างขึ้น หลังจากนั้นคุณต้องเข้าสู่ระบบ WhatsApp บน iPhone ทำการตรวจสอบและข้ามการกู้คืนจาก iCloud เมื่อเสร็จแล้วแตะเข้าสู่ระบบ iPhone ของคุณจะรีสตาร์ทด้วยตัวเอง และหมายความว่าการถ่ายโอนได้สำเร็จ คุณจะเห็นแชท WhatsApp ทั้งหมดอยู่ที่นั่น แค่นี้แหละสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมและบทช่วยสอนสามารถติดตามเรา หรือไปที่ช่อง tenorshare.com อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆของคุณ และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ